ขอความสุขความเจริญ ในพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จ พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่ท่านสาธุชน คนดี ทุกๆท่าน ใน เทศกาลขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ปีนี้ อาตมาในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ ก็ขอ อำนวยอวยพร ให้ ท่านพุทธศาสนิกชน คนดีทั้งหลาย ได้มีแต่ ความสุข ความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ในเทศกาล ขึ้นปีใหม่ ถือว่าเป็น เทศกาลที่มีความสำคัญ ต่อชีวิตของเรา เพราะว่าเราท่านทั้งหลาย ได้ดำเนินชีวิตมา ตั้งแต่ปีเก่า ก็มาถึงปีใหม่ ปีเก่า คนทั่วๆไปอะไรก็ตามที่เป็นของเก่า เราก็ไม่ค่อยจะนึกถึงเท่าไหร่นัก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่มีความสำคัญ ผ่านพ้นไปแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ของเก่า นะว่าไปแล้วเนี่ย เป็นของที่มีค่า ต่อชีวิตของเราเหมือนกัน เพราะว่ากว่าที่เราจะมาพบกับปีใหม่ ก็แสดงว่า เราท่านทั้งหลายได้มีชีวิตอยู่ในปีเก่ามาแล้ว แต่ที่สำคัญนั้น การที่เราท่านทั้งหลาย ได้ ดำเนินชีวิตมาจนถึงปีใหม่เนี่ยก็ด้วยว่า เราท่านทั้งหลายได้ผ่านพ้นปีเก่ามา ผ่านพ้น ด้วยดี อยู่รอดปลอดภัย สามารถที่จะ เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆมาด้วยดี ก็แสดงว่า บทเรียนในปีเก่าเนี่ย มีความสำคัญต่อชีวิตของเราเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย ที่มีชีวิตมาจนถึงปีใหม่นี้ ถ้าตามหลักพุทธศาสนาก็เรียกว่า เราท่านทั้งหลาย มีปุพเพกตะปุญญาตา แปลว่าความเป็นผู้มีบุญที่ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ ตั้งแต่ปีเก่า ทำให้เราท่านทั้งหลาย มีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ เมื่อถึงวันนี้คือวันปีใหม่เนี่ย เราก็ต้อง บำเพ็ญกุศลคุณงามความดี ตลอดไป ปีเก่า เคย เป็นคนดี มีศีลธรรม เคารพกฎหมายบ้านเมือง พอมาถึงปีใหม่นี้ เราก็ต้อง เป็นผู้ปฏิบัติ เหมือนอย่างที่เคยปฏิบัติมา ในปีเก่า แล้วก็ กล่าวได้ว่า เราท่านทั้งหลาย ก็ขอให้ถือหลักว่า ให้รักษา ความดีของเราไว้ เหมือนกับเกลือที่ รักษาความเค็ม ธรรมชาติของเกลือเนี่ย ตกไปอยู่ณที่ใดก็ตาม ก็ย่อมจะเค็มทั้งนั้น ตกไปที่ ห้วยหนองคลองบึง แม้แต่ตกไปในทะเลมหาสมุทร เกลือก็รักษาความเค็มเอาไว้ ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นชีวิตของเรา ที่เคยทำคุณงามความดีมาตั้งแต่ ปีที่แล้ว ปีนี้ก็ต้อง กระทำคุณงามความดี ของเราต่อไป เราก็จะ มี สิริมงคล มีคุณงามความดีติดตัว ตลอดไป โดยเฉพาะแล้วตามหลักพระพุทธศาสนา ในเทศกาลขึ้นปีใหม่ ท่านก็สอนให้เรา เป็นคน คิดดี เป็นสัมมาทิฏฐินะ เมื่อคิดดีเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วก็ ทำให้เราเป็นคน ทำดี แล้วก็เป็นคนที่พูดดี และขยายออกไป เราก็ไป ไปสู่ที่ดี คบคนดี หลีกพ้นจากอบายมุข ทั้งหลายทั้งปวง อันเป็นทางแห่งความเสื่อม เราก็ยิ่งจะมีความดีติดตัวตลอดไป ในทางพระ เวลาญาติโยมทั้งหลายมาทำบุญสุนทรทานที่วัด ท่านทั้งหลายก็จะได้รับพรจาก พระท่าน ท่านก็จะให้พรว่า อภิวาทนสีลิสนิจจัง วุฒาปจายโนจตารโรธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง คนเราเกิดมาเนี่ยต้องการ อายุ อยากจะมีอายุยืนยาวนาน นี่เป็นความต้องการ ในเบื้องต้น วันนะก็ผิวพรรณผุดผ่อง นะสุขะ ก็คือความสุขทั้งกายทั้งใจ พละก็คือกำลัง เป็นความปรารถนา ของคนเราที่เกิดมาทุกๆคน พุทธเจ้าก็ตรัสว่า ถ้ามีความปรารถนาอายุวันนะสุขะพละเนี่ย ก็ต้อง มีปกติ กราบไหว้นะ อภิวาทนสีลิสนิจจัง วุฒาปจายโนเนี่ยแล้วก็ประพฤติอ่อนน้อม ต่อบุคคลผู้ที่ มีความ เจริญ เป็นเหตุให้เราท่านทั้งหลาย เจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ อย่างแน่นอน อันนี้เป็นพรที่ พระท่านให้เราท่านทั้งหลายเวลาไปทำบุญสุนทรทานต่างๆ คนที่ จะมีปกติกราบไหว้ประพฤติอ่อนน้อมต่อบุคคลผู้เจริญเนี่ย ว่าไปแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีคุณธรรมในใจ คุณธรรมในใจที่สำคัญก็คือว่า ความเป็นผู้ที่ มี คารวธรรม แล้วก็ นิวาตธรรม คารวธรรมก็คือ มีความเคารพนบนอบ นะ บูชาบุคคลที่ควรบูชา ในทางธรรมะก็คือพระรัตนตรัย ในทางโลกก็มีบิดามารดาเป็นต้น คนจะประพฤติอ่อนน้อม นะได้ดีนั้นก็ต้อง มี คารวะธรรมอยู่ในใจ แต่ธรรมะอีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือนิวาตธรรม วาตะนี่แปลว่าลม นิวาตะแปลว่าไม่มีลม ในความหมายนี้ก็คือว่า ต้องเป็นคนที่ไม่ ไม่ถือตัวไม่ยิง ไม่ มีมานะอยู่ในตัวเอง เมื่อมีคุณธรรมทั้งสองประการเนี่ย เราก็จะ แสดงความเคารพนบนอบหรือว่าประพฤติ อ่อนน้อมต่อบุคคลผู้เจริญได้ ที่เราทำไม่ได้เพราะว่า เราไม่มีคุณธรรมคือ ความ อ่อนน้อม ความเป็นผู้ที่ ถ่อมตัว อยู่ในใจ เพราะฉะนั้น เวลาที่พระท่านให้พรเนี่ย ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้นำ ธรรมะ อยู่ในใจเนี่ย ไปไปประพฤติปฏิบัติด้วย ก็คือความเคารพนบนอบ ต่อบุคคลผู้ที่มีความเจริญ มีบิดามารดาครูบาอาจารย์เป็นต้นเราก็จะ เป็นสิริมงคล คือหมายความว่าเมื่อเรา ได้รับพรจากพระเจ้าพระสงฆ์แล้วเนี่ย เราก็ต้องนำไปประพฤติปฏิบัติ ให้ธรรมะคือความเคารพนบนอบเนี่ยอยู่ในใจเรา เมื่อธรรมะอยู่ในใจแล้วเนี่ยเราก็จะไป แสดงออก ทั้งทางกายก็ดีทั้งทางวาจาทั้งทางใจ ก็จะเป็นความเคารพนบนอบเป็น เป็นศีลน่ะ นะเป็นศีล ที่ออกมาทางกายทางวาจาใจของตนได้ เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย ในเทศกาลขึ้นปีใหม่ เรามีธรรมะที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติ ได้อีกหลายข้อด้วยกัน อย่างเช่นว่า ในฐานะที่เราเป็นราชาวพุทธเนี่ย เราก็สามารถอธิษฐานจิตของตนได้ว่า ตลอดปี เราจะรักษาศีลห้า ให้ครบบริบูรณ์ ไม่ใช่ งดเหล้าเข้าพรรษาอย่างเดียว เรางดสามเดือนยังไม่พอ นะเราสามารถที่จะ รักษาศีลทุกข้อตลอดปี ก็จะเป็นสิริมงคล แก่ชีวิตของเราอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ในเทศกาล ขึ้นปีใหม่ ก็ฝากท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่า เราจะต้องทำคุณงามความดี อย่างที่เคยทำมาในปีเก่าเนี่ย ให้เหมือนเดิม คือทำตลอดไป อย่าไปนึกว่า เราเนี่ย นะ จะทำคุณงามความดี เอาเฉพาะวัน วันที่หนึ่ง ไปทำบุญตักบาตร ฉลองปีใหม่เท่านั้น เราก็ต้องทำบุญทุกวัน ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาทุกๆวัน มากบ้างน้อยบ้าง ตามกำลังสติปัญญาความสามารถของตนของตน เราก็จะได้ชื่อว่าได้ปฏิบัติตาม หลักธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คือความไม่ประมาท เมื่อใดก็ตามที่เราเป็นผู้ประมาทเนี่ย ท่านก็กล่าวว่าเหมือนกับ คนที่ตายแล้ว นะ แม้ว่าเราจะยังมีชีวิตอยู่ก็เหมือนกับคนที่ตายแล้ว ในประเทศไทยของเราเนี่ย ในเทศกาลสำคัญสำคัญ ปีใหม่ก็ตามเทศกาลสงกรานต์ก็ตาม เราเนี่ย เท่าที่ได้สดับตรับฟังมาเนี่ย เราจะมีคนไทยเราเนี่ย ได้ล้มหายตายจากประเทศไทยเนี่ย เป็นจำนวนไม่น้อย เพราะอะไรเพราะว่าอุบัติเหตุ แล้วอุบัติเหตุนี่ก็มีเหตุมาจาก การผิดศีลข้อที่ห้า เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น ในเทศกาลสำคัญสำคัญเช่นปีใหม่สากลก็ตาม ปีใหม่ไทยช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ตาม ก็อยากจะให้ปีนี้เป็นปีที่เซฟชีวิตของ เพื่อนร่วมชาติ อย่าให้ต้องล้มหายตายจาก ไป ด้วยอำนาจของ สิ่งไม่ดี ด้วยการที่ว่าผิดศีล ข้อที่ห้า ประเทศไทยเราก็จะได้ไม่สูญเสีย ประชากรไป ในเทศกาลที่สำคัญสำคัญ แล้วก็ที่จะรักษา ประชาชนคนไทยของเราให้ไม่ให้ไม่ได้ล้มหายตายจากไปจากประเทศไทยได้ ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้มาช่วยกันพิจารณา อย่างน้อยที่สุดก็การรักษาศีลข้อที่ห้าได้ ก็จะเป็นการเซฟชีวิต ของคนไทยของเราได้ไม่ใช่น้อย เพราะฉะนั้น ในเทศกาล ปีใหม่นี้ก็ขอให้เป็นปีแห่งการเซฟชีวิต ของประชาชนชาวไทยให้มากที่สุด แต่ในทางพุทธศาสนา ท่านอธิบายไว้ ลึกซึ้งมากว่า เมื่อใดก็ตามที่เราประมาทเนี่ย แม้ว่าจะมีชีวิตอยู่ ก็เหมือนกับคนที่ตายแล้ว แม้จะยังมีลมหายใจสามารถเดินได้ก็ตาม ตายแล้ว ประมาทเพราะอะไร เพราะว่าขาดสติ ถูกความโลภเข้าครอบงำบ้าง ถูกความโกรธเข้าครอบงำบ้าง ถูกความหลงเข้าครอบงำบ้าง ก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่ตายแล้ว เป็นการตายจากคุณงามความดีทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน เรามีชีวิตอยู่ สามารถที่จะยืนเดินนั่งนอนประกอบสัมมาอาชีพ ก็ขอให้เราท่านทั้งหลาย อย่าได้เป็นผู้ตายจากคุณงามความดี ต้องรักษาความดีเหมือนกับเกลือที่รักษาความเค็ม ถ้าเราไม่รักษาความดีไว้เหมือนกับเกลือที่รักษาความเค็ม เราก็จะตายจากคุณงามความดี แม้ว่าเราจะมีชีวิตมีลมหายใจก็ตาม ก็ขอให้เป็นลมหายใจที่มีความดีคุ้มครองรักษา เราท่านทั้งหลายสามารถที่จะเอาลมหายใจมาทำความดีได้ ง่ายที่สุดก็คือด้วยการภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออก หรือกำหนดอาการพองยุบของท้อง ในวันขึ้นปีใหม่ หรือว่าในโอกาสใดก็ตาม ที่เราสามารถที่จะไปเจริญภาวนาได้ เราก็สามารถที่จะรักษาลมหายใจของเราไว้ แล้วก็เป็นการเซฟชีวิตที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนา ด้วยการเจริญอานาปานสติ กำหนดลมหายใจเข้าออก ถ้าหากว่าเราปฏิบัติได้เช่นนี้ เราก็จะชื่อว่าได้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกประการ ในท้ายที่สุด นี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และพระบรมสารีริกธาตุ ที่พระวิหารของวัดมหาธาตุในเจดีย์ทอง หลวงพ่อพระศรีสันเพชร พระประธานในพระอุโบสถวัดมหาธาตุ และคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย อำนวยอวยพรให้ท่านท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัย อุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เจริญด้วยลาภยศอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธรรมสารสมบัติ ธนสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจ มีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในพุทธธรรม นำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์ กล่าวคือมรรคผลนิพพาน ด้วยกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร